สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราเข้าสวนตัดดอกไม้ตลาดกันอีกแล้วค่ะ เป็น ตัดดอกไม้ขายออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ไม้เรายังไม่เต็มที่เนาะ เราก็ยังไม่ตัดไม้นอก แล้วก็ช่วงนี้ไม้นอกราคาถูกมากนะคะ ขายไม้ตลาดออนไลน์เนี่ยเราจะได้ราคาดีกว่านะคะ ถูกมาก ถูกมากจริงๆนะคะ เพราะว่า ปริมาณไม้ก็เยอะ จีนก็ไม่ค่อยสั่งเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะเสียงดังสักหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างสวนเนี่ยเขากำลังทำนารอบใหม่นะคะ กำลังไถนากันด้วย นี่นะคะ นี่ก็เป็นสวนของเรานะ เราตัดขายออนไลน์อยู่นะคะ ตอนนี้ ก็ช่วงนี้เราก็จะฉีดยา อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนไม้เล็กเนี่ยเราก็จะฉีดยา 2 อาทิตย์หนึ่งครั้ง ก็คือ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ เพราะว่าต้นไม้เขายังเล็กเนาะ แล้วก็ยังไม่มีดอกอ่ะ การที่เราฉีดยาทุกอาทิตย์เนี่ย เพราะว่าเรามีดอก กลัวแมลงจะมากินดอกของเขานะคะ วันนี้เราตัดขาย ออนไลน์นะคะ ขายเป็นโลนะ ตัดแล้วก็กำโยนใส่เข่งชั่งโลไป แต่ว่าเราไม่ได้ทำการขายเองนะคะ มีน้องอยู่คนนึงนะ เขามาซื้อ เขาก็ทำสวนเหมือนกัน แต่ไม้เขาอะน้อย ไม่พอขาย แต่ช่วงเนี้ยไม่น้อยหรอก แต่บางช่วง ช่วงที่แพงๆอะไม้เขาน้อย ไม่พอขาย เขาก็เลยต้องมาซื้อเรา ตอนนี้ ไม้ เยอะ เขาก็ยังต้องซื้อ เพื่อเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย น้องเขาบอกว่าของเขาอะรื้อเยอะเนาะ ให้เราเก็บไว้ให้เขาหน่อย พอรื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีไม้ขายส่งแม่ลูกค้าประจำนะคะ นี่ เสียงดังนิดหน่อยนะคะ ต้นไม้ขายออนไลน์เนี่ยก็จะตัดก่อนวันพระประมาณ 5 วัน นะคะ ตัดเร็วมากเลยนะ เพราะว่าจะต้องไปกำส่งไปต่างจังหวัดเนาะ กว่าจะไปถึงแล้วก็ เขาก็ต้องไปขาย กำขายอีกทีนึงเนาะ ก็กล้วยไม้เนี่ยเป็น ดอกไม้ที่ทนนะ ไม่ต้องทำอะไร แค่พรมน้ำแล้วก็เอาผ้าห่อไว้อะ เขาก็อยู่ได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ให้เขามีความชื้นนะ นี่ อันนี้กล้วยไม้ 1 ปี 5 เดือนนะคะ นี่กำลังออกดอกเต็มสวนเลย นี่นะคะ นี่นะ วันนี้ออเดอร์เรา 100 โลนะ ถือว่าน้อยนะ 100 โล นี่ใกล้จะครบ 100 โลแล้วนะ เข่งหนึ่งก็ประมาณ 20 กว่าโลนะ เราจะตัดสี่เข่ง ช่วงนี้นะก็ยังมีฝนตกอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ไม่ถึงกับทำให้ต้นเน่า นี่นะตัดเสร็จแล้วเราก็ใส่เข่งไปชั่งนะคะ แล้วน้องเขาก็จะมารับถึงบ้านเลย ส่วนปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ไม้ใหญ่เนี่ย ที่ออกดอกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตร ท้ายสูงนะ เพื่อบำรุงเขาให้ดอกใหญ่สีสดใสนะ ส่วน ปุ๋ยสูตรเสมอนะเขาก็จะบำรุงทุกส่วน เราก็จะใส่ไม้เล็กนะคะ ที่ เราเพิ่งปลูกใหม่นะคะ ก็จะบำรุงเขาให้หน่ออ้วนเนาะ ช่วงนี้นะคะ กล้วยไม้ก็ออกดอกดกเต็มสวนเลยค่ะ เรากำลังตัดนะคะ แล้วเราก็จะมีช่วงแม่ค้ากำเตย เป็นแม่ค้ารายย่อยนะ มาซื้อเราประจำ ทุกวันพระนะคะ เขาจะตัด ก่อน วันพระ2วัน เรียกว่าหัววันโกนนะคะ ตัดก่อนวันโกน วันโกนก็คือก่อนจะถึงวันพระ1วันคือวันโกน วันที่พระ โกนหัวนะคะ พระเขาจะโกนหัวก่อนวันพระ1วันนะคะ ก็เลยเรียกวันโกนนะคะ ไม้กำเตยเนี่ยเขาจะตัด หัววันโกน ตัดไปแล้วเขาก็จะไปกำขายช่วงวันพระนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะเขากำลังไถนากันอยู่ค่ะ นกกระยางเต็มเลยนะคะ ธรรมชาติมาก เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันอยู่ใกล้ๆกับสวนเราเลย อยู่ติดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา ตรงนี้จะรกหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมะพร้าวที่โดนฟ้าผ่าตายนะ2ต้น ต้นที่3น่าจะรอดนะคะ ยังมีใบเขียวๆอยู่ไม่แน่ใจ ฟ้าแรงมากเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ คือส่วนที่เขาทำนากันนะคะ นกก็จะเยอะมากเลย อยู่ นาแปลงนี้นะ อยู่ติดกับสวนกล้วยไม้ของเราเลยนะคะ นี่นะคะ นาเขาก็จะยาวไปถึงบ้านเราเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นไม้ปลูกได้6เดือนฝ่าๆนะคะนี่ เริ่มใหญ่แล้วนะ เริ่มจะแทง ช่อแล้วนะคะ มีบางส่วนนะ เริ่มแทงช่อ ไม้เล็กอย่างเงี้ยช่วงแรกเราจะฉีดยาไม่ทุกอาทิตย์นะคะ อย่างไม้ใหญ่เราจะฉีด7วันนะคะ ทุก7วัน แต่ ไม้เล็กอย่างนี้เราจะฉีดทุก14วันนะคะ ตอนนี้เริ่มแทงดอกแล้วเราก็ต้องกลับมาฉีดยาทุก7วันเหมือนไม้ที่ออกดอกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวช่อเขาแทงออกมาแล้ว ตัวแมลงก็จะมากัดกินนะคะ ตอนนี้เริ่มแทงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาให้ชมนะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มมีแทงแล้วนี่นะคะ อย่างนี้ถือว่าแทงช่อแล้วนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ คือแทงช่อนะ แทงอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณ2เดือนนะ ถึงจะตัดได้ นี่ เริ่มแทงเยอะแล้วนะคะ นี่เริ่มเป็นช่อแทงช่อเยอะแล้ว ประมาณเดือนมกรานะคะ เราก็จะมีดอกไม้ตัดแล้วนะคะ ส่วนที่ปลูกใหม่ นี่ค่ะ ตอนนี้นี่ก็แทงออกเป็นช่อยาวแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องฉีดยาทุกอาทิตย์ จะฉีดยาเว้นอาทิตย์ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาแทงช่อเนี่ย แทงช่ออย่างนี้นะคะ ถ้าเขามีโรคมารบกวนเนี่ยเขาจะเริ่มกัดกินต้องตรงนี้เลยนะคะ ช่อเขาก็จะกุดไม่แดงอย่างนี้นะคะ นี่ เริ่มแทงช่อเยอะแล้วนะคะ ส่วนปุ๋ยเราก็ยังบำรุงเขาด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ อาทิตย์ละ2ครั้ง จะบำรุงทุกส่วนเลยนะ สูตรเสมอจะทำให้หน่อเขาอ้วนแล้วก็สูงกว่าต้นแม่นะ ดูได้เลยว่าหน่อเขาเนี่ยสูงกว่าต้นแม่เยอะแล้วนะคะ ถ้าสูงกว่าต้นแม่อย่างนี้นะคะ ออกช่อนะ ก็จะตัดได้ จะทำให้ช่อยาว สามารถตัดได้เลยนะคะ ตัดเป็นไม้นอกก็ได้นะ สีก็จะน่าจะสดนะ หน่ออ้วน หน่อสูงนะคะ นี่ ตอนนี้สูงกว่าแม่แล้วนะคะ สูงกว่าแม่เยอะเลย นี่ค่ะ สูงมาก สูงอย่างนี้จะทำให้ได้ดอกไม้ที่ช่อยาวนะคะ ตอนแรกที่ออกปลูกทีแรกอะถ้าตรงนี้ออกนะ เราจะเด็ดทิ้ง เพราะว่าเราจะต้องการให้หน่อเขาโตเร็วนะคะ เราจะต้องการเอาหน่อ2นะ เราไม่เอาหน่อ1นี่นะคะกำลังงามเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะ ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ